ขึ้นชื่อว่าเสือ ไม่ใช่ว่าใคร จะเดินตามรอยได้ นอกจากจะเป็นเสือด้วยกัน มีคุณสุดภาพยนตร์เสนอ รอยเสือ ชายมีคุณสุดกำกับการแสดง นำแสดงโดยสรพงษ์ชาตรี อภิชาติหาลำเจียก สุนทรีละม่อม ไพโรจน์ใจสิงห์ จีรศักดิ์ปิ่นสุวรรณ ขันชิตขวัญประชา ชนกนาฏ ชานียอดชัย หมีหมัดเม่น พิษ ชาย มาลินีธีรลาภอำนวยการสร้าง ทิติวัฒน์หลังนาคถ่ายภาพ รอยเสือ หนังปี 2530 ครับ หนังเรื่องรอยเสือนี้ ก็ ภูมิกับคน เดียวกับหนังเรื่องกูซีใหญ่คือ ชายมีคุณสุด บางคนก็ว่าหนังเรื่องสองเรื่องนี้ คือรอยเสือกับกูซีใหญ่ เนื้อเรื่อง คล้ายๆกัน ซึ่งผมดูก็มีส่วนคล้ายครับเป็น อาจจะคล้ายๆเป็นบางฉากบางตอนบางช่วง แต่รอยเสือนี่จะมีจุดเข้มข้น ของเนื้อหาเรื่องสนุกกว่า กูซีใหญ่ ก็เนื่องจากว่าทางช่องของแอดมิน โดนปิดกั้น ด้วยข้อหา เนื้อหาลงมาซ้ำ ก็เลยจำเป็นต้องลบ หนังที่เคยลงไป ทั้งหมดทิ้ง แล้วก็ทำเป็นสคริปต์สั้นๆเพื่อปลดล็อกก่อน ปลดล็อกไป 90 วัน หลังจาก 90 วันแอดจะลองดูว่า จะลงหนังให้ เพื่อนๆสมาชิกได้รับชมได้บ้างหรือเปล่า ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย เพราะว่าเป็นระเบียบชุมชนของ YouTube หนังรอยเสือเป็นหนังที่ดีน่าดูมาก